สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ วัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นี่เราเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปสักการะ มีอะไรบ้างนะมี หลวงพ่อมีพระขาวหลวงปู่ทิม มีกิจกรรมฝาผนังแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ ไปกันเลยครับผม นี่ครับเรามาไหว้พระขาวนะครับที่วัดพระขาวกันไปเลยครับ ครับเราเดินเข้ามา นี่ครับเราเดินมาตรงนี้กันนี่โอ้โห โอเคมากครับ สมัยอยุธยา ครับไหว้หลวงพ่อพระขาวครับ รำบูชา หลวงพ่อพระขาว ว่าพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ เอกะทาเนทิตังสัมมาสัมพุทธัสสะ เสตพุทธปฏิมาอภิปูชยามิอายังวรสักกาเรนะสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชามะมะทีฆะรันตัง ทิตายะสุขายะสัง วัตตะคู กราบ3 ครั้งนะครับ มาซื้อดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ อาหารปลาก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับกุฏิหลวงปู่ทิม ขึ้นไปกันเลยครับ ชมบารมีหลวงปู่ทิม ไม่เน่าไม่เปื่อย ทิมครับ สักการะ เน่าไม่เปื่อย ขาไม่เน่าไม่เปื่อยครับ ได้นะ นี่ครับคำบูชาหลวงปู่ทิม นะครับโยวะโลสุปฏิปันโนอัตตะ สัตโตสุสังวโร สุสีลาจาระสัมปันโนตัง ศีรสานามามิหัง รัตนันตยานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเม ข้าพเจ้าขอน้อมไหว้บูชาหลวงปู่ทิม อัตตสันโตผู้ประเสริฐผู้ปฏิบัติดีแล้วผู้สำรวมดีแล้วผู้ถึงพร้อมด้วยศีลา จารวัตรอันงดงามด้วยเสียงเก้า ขอความสุขสวัสดีมงคลทั้งหลายทั้งปวงมีแก่ข้าพเจ้า โดยอานุภาพคุณพระรัตนตรัย สาธุ นะครับ ครับกิจกรรมฝาผนัง ปฏิบัติกรรมฝาผนัง เดี๋ยวเดินดูรอบๆกัน โอ้ ลงรักปิดทองอ่ะ สวย สวยงามมากครับ อ๋อ โอ้สวยครับสวยอยากให้มาดูกันนะครับมาชมกัน ดูกรประตู เป็นรูปงาช้างทำจากเหล็ก นี่ ขั้นตอนการเขียนลายรดน้ำ นี่ครับ อ๋อลายรดน้ำ มีขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมพื้นดำ ขั้นตอนที่สองออกแบบลวดลายตอนที่สามการประคบลายลงบนพื้น ขั้นตอนที่สี่ เขียนเส้นลวดลายด้วยน้ำยาตดาขั้นตอนที่ห้าการปิดทองคำเปลวบนชิ้นงานขั้นตอนที่หกการรดน้ำพร้อมทำความสะอาด กับน้ำยาผลงานสำเร็จครับ ประมาณนี้ นะครับเห็นไหม ให้อาหารปลาไม่ได้ น้ำขึ้นโอ้โหสูงมากเลย ครับก่อนไปอุโบสถเดี๋ยวเราไปดูเครื่องรางของขลังฝั่งซ้ายนี้ก่อนนะครับ ลงมาจากกุฏิหลวงปู่ทิมที่มีสังขารไม่เน่าเปื่อยนะครับไปดูเครื่องรางของขลังกันก่อน นี่ครับเครื่องรางของขลังครับ ที่วัดพระขาว ขอถ่ายหน่อยนะพี่ ครับ นี่ หลวงปู่ทิมครับ ร้านพี่จิชิตะนะครับ มาที่ร้านปาวุธ ร้านที่สอง โอ้ผมชอบรูปนี้จัง หลวงพ่อรวยหลวงปู่ทิม พี่นี่แปะ12คืออะไรพี่ ฮะ อ๋อพระติดไปประกวดอ๋อ ครับ นี่ครับเราเดินเข้ามาทางนี้ก่อนนะครับ ไหว้พระขาว ครับ ทีนี้ก็สวยครับ นี่ ทางขวามือของผม หอไตรลายกำบะลอ นี่ครับหลวงปู่ทิม ลายกำบะลอหมายถึง งานจุลศิลป์ที่ทำอย่างกระบวนการงานศิลปะกบจีนงานลายกำมะลอนี้มี ทั้งภาพและลายโดยมีกลวิธี ที่ทำต่อจากลายรดน้ำเป็นเทคนิคการเขียนสี บนพื้นลวดลายไทยที่ปิดทองคำเปลวไว้เรียบร้อย แล้ว กล่าวคือ เขียนเป็นภาพบุคคลและสัตว์เป็นทิวทัศน์ไว้สำหรับเขียนสี และตัดเส้นขอบด้วยทองคำเปลว น่ารักไหมครับ แผนช้าๆนะครับจะได้ไม่เวียนหัว ช้าง โอ้ช้างเหมือนมากเลย แผนมาทางนี้นะครับ โอ้มีรูปเปรตด้วย นี่อะไรพญานาค พญานาค ฝั่งขวานี่ รูปเปรต รูปเปรตครับลายกำมะลอ อ๋อนรกสวรรค์มั้งเนี่ย ดู ไปก่อนเลยเนาะ ตู้พระไตรปิฎกหรือเปล่าเนี่ย ว่าไปสร้าง ว้าวครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงที่อุโบสถกันนะครับ นี่ครับเราเดินมากันที่อุโบสถครับถอดรองเท้าไม่ได้ขออภัยด้วยครับร้อนมาก อุ้ย โอ้ ใหญ่โตมโหฬาร นี่ ขอเชิญสักการะหลวงพ่อขาวพระประธานในอุโบสถ แล้วขึ้นไปครับ นี่ครับเข้ามาแล้ว โอ้ จิตรกรรมฝาผนัง โอ้สวยสวยสวย นี่ครับ อ๋อเรื่องพระพุทธประวัติ ชนะมารปราบมาร พระแม่ธรณีเป็นพยาน สวยงามมากเลยครับ โอ้ โอ้สวยจริงๆอะ ภรรยากำลังไหว้หลวงพ่อพระขาวนะครับในอุโบสถ ไปดูใกล้ๆกัน ร้อน ซูมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพระขาว คำบูชาหลวงพ่อพระขาว ขอให้ลูกมีความสุขด้วยนะครับ เสร็จจากไหว้หลวงพ่อขาวนะพ่อพระขาวนะครับเดี๋ยวเราไปตรง อุโบสถอุโบสถหลังนั้นครับมี รอยพระพุทธบาทนะครับเอาไปข้ามไปฝั่งนู้นครับ พระเจดีย์อะไรเนี่ยครับ เราก็ไม่รู้เพราะเรามาครั้งแรกเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่า เขา ที่นี่คืออะไร ก่อนจะไปรอยพุทธบาทนะครับ นี่เข้ามาก็จะเจอรูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ ผู้เป็นอาจารย์สอนกรรมฐานของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่พระครูอุดมสมาจารย์ หลวงพ่อสังครับ อยู่วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสังกล่าวชมเชยการปฏิบัติธรรมกรรมฐานของหลวงปู่ทิมและผู้เสริมว่า ฉันบวชให้คุณฉันได้บุญหลาย โดยท่านเป็นผู้เคร่งครัดอยู่ในพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ครับองค์นี้ หลวงพ่อปั่นนะครับ พระผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์วัดพิกุลโสคันบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลวงพ่อปั่นเป็นพระเกจิอาจารย์ร่วมยุคสมัยเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์แนวหน้าของเมืองไทยหลายองค์ เช่นหลวงพ่อกันวัดพระญาติ การามหลวงพ่อรอดวัดสามไกลหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นต้น นี่ครับ โอ้นี่ก็มีพระเก่าแก่สมัยอยุธยานะครับ พระแม่โสโพสพวัดพระขาวครับ นี่ตรงหน้าแม่โพสพ ซ้ายมือ แม่นางกวักนะครับ แม่กวนอิมด้วย วานทองครับนี่ครับ นี่ครับ เข้ามาทางนี้โอ้ปูกระบายเรื่อง ลายหมากรุกด้วย สวยสวย ครับรอยพุทธบาทจำลองครับ พระสังกัจจาย โอ้โห นี่ครับแพงขึ้นไปเลย สวยไหม โอ้ แล้วเจาะฝาผนังระวังพุทธรูปด้วยครับเต็มเลย สวยงามมาก นี่แผนด้านซ้ายก่อน หันหน้าเข้าพระประธานนะครับ โอ้โห นี่ครับข้างบนเห็นไหม ยอดเลยมีครับ 1 2 3 4 5 5ช่อง ช่องมี3ช่องก็15 30นี่ครับ45เท่าไหร่เนี่ย รวมๆแล้วน่าจะ100ช่องได้ครับ จัดเลยจ้ะเอาเลยหนูทำเลย มาทำบุญ เติมบุญกันครับเติมบุญพลังของขลังครับ
เงียบนะเงียบนะ เดี๋ยวไลฟ์สดให้
ครับ
เราพูด
มีปีบอกด้วย เข้ามาในกุฏิ เข้ามาในศาลาก็เห็นนะครับ 2540 46 45 44โอ้มีเป็นปีๆเลย โอ้ ไม่เป็นไรครับพี่ มีของทางวัดเลยปะเนี่ย
ใช่จ้ะ
พี่อะไรนะชื่ออะไรครับ
ป้าหน่องจ้ะ
เดี๋ยวไปหาป้าหน่องได้นะครับถามหาได้
จ้ะ
อ๋อ โอเค ข้างในมีอะไรพี่
ข้างในจะเป็นเจ้าวาด
อ๋อ ของพุทธิมนะ ยอดขุนพลแห่งบางบาลพระคุณแผนรุ่นแรก อ๋อ พุทธิม มีปล่อยไหมเนี่ย สวยสวยอะ อะไรเนี่ย นี่ครับวันนี้ที่วัดหลวงปู่ทิม หรือที่เรียกกันว่าวัดพระขาวก็ขอจบเพียงที่นะครับอย่าลืมชมภาพที่ถ่ายไว้ตอนภาพหลังๆครับมีแต่มุมสวยๆ เรามาถ่ายภาพเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะครับ คลิปนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวขอจบเพียงที่นี้นะครับ บ๊ายบาย
Do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man? Do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
Yes, we know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin.